สวัสดีครับผมแคทไอครับ
เข้าเมืองเอาปืนออกมาด้วยเอ
อีพีนี้นะครับเราจะไปดักคนที่สะพานกันนะครับ
เออาร์ต
แล้วก็เติมน้ำมัน
ผมมีแต่สไน
โคตรกระตุก
การเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
เรื่องราววุ่นๆของ SSUD จะเป็นอย่างไรบ้างครับติดตามชมกันครับ
แก๊กแก๊กเหมือนวันนั้น ไอ้ที่อะไรโรงงาน หุ่นยนต์นะ รู้เสียงดังที่ไหนรถข้างหน้า
สะพานแค่สี่เลยนู่นบ้านประภาคารออกมาสามของ
มีนะพี่จำได้ไหมที่เราขับเสยมา บ้านมันเห็นสะพานนั้นนะพี่เห็นไหมซ้ายมือ
เนี่ยขวางนี่เลย
เนี่ยขวางนี้ก็ได้เนี่ย
พี่วัดลงได้ไหม
ใครมี ใครมีสไนเล็งไปตรงภูเขาทิศเอสหน่อยดิ
ดูหลังมันเนอะดูหลังมันเนอะดักหน้าหลังมันเนอะไม่ใช่ดักฝั่งเดียวหลังแล้ว
เออเนี่ยกูอยู่เนี่ย
ดักสามช็อตอะฝั่งนู้นก็ดักนู้น
อืม แต่ฝั่งนี้เขาดักฝั่งบ้านเราอะ
พอมันเข้าข้างไหนปุ๊บให้เหมือนไซด์แล้วเราปิดหัวปิดท้ายอะ
ฝั่ง
นี่แหละ
แต่ตรงรถไม่เป็นไรแล้วมันเห็นมันเห็น
ไม่ไม่รอดเงื้อมือมาจุฬาไปแล้วครับ
ก็ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะครับ
บู
ไม่มีเหยื่อเข้ามาเลยครับ
น
เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันกันต่อนะครับ
เกลียดที่ไหนเบอร์แบบชอบ
ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ กับ SSUD
นึกถึงวันที่เราไอ้ ยิงผีที่อะไรปั๊มน้ำมันเอศูนย์ ขึ้นรถแค่นั้นแหละ หมดล่วงหมดตีแล้วนี่
อาร์ตขับมาเลยครับ
อ๋อคันนู้นเขามีรถนี่หว่า
ขับเก่งเลย อ๋อ
เคลียร์พื้นที่กันด้วย
เฮ้ยผีระเบิด
ระเบิด ระวังติดระเบิดนะฮะ
อืมอย่างลั่น เต้วันนั้นเราเจอบ้านที่ไหนนะ ไม่ที่เราเจอบ้านวันนั้นนะพี่
ใครจะตัดระเบิดไหม
ไม่มี
เกมอะเกมตัดป่ะ
เติมเลยพี่เคลียร์เลย
เหงื่อออกเลยวะ
เติมในถังให้ด้วยเด้อ
หมด
เติมบ้านหน่อยพี่
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนอนก่อน
ในในในถังด้วยเด้อครับเดี๋ยวซ่อมรถอ่ะ
เฮ้ยมีคนมีคนมามีคนมามีคนมา บนบนบนเนินเขา ใจเย็นๆบนบนเนินเขาฝั่ง
เข้า hot zone แล้วครับ
เห็นตัวนึงเห็นตัวนึง
ที่นี้จะเป็นพื้นที่เดือดละ
เอาล่อไอ้คนนึงก็ได้ตรงตรงหอคอยของสัตว์อ่ะ
แต่รถหลบก่อนนะ
เสียงพีระเบิดอ่ะ
แต่มันได้ยินเสียงปืนแน่เลย
ไม่มันได้ยินเสียงรถด้วยแล้วเสียงปืนด้วย
การทำไมไม่รู้ไม่ชี้ก่อนนะใจเย็น กำลังส่องหาอยู่ใจเย็น ใส่หมวกปีกกว้างวะ
ดำดำวะเห็นดำดำ
เฮ้ยมันมันค้านอยู่ใช่มึงบ้าอ้ำที่ค้านอยู่อ่ะ
ใครโดนยิง
เฮ้ยมีคนค้านอยู่ยิงโดน
มาติสมาติสผมผมอาร์ตมาติส
เออตายแล้วตายแล้วเห็นแล้ว เลือดกระจายเลย
อืม โอ้แถวไอ้ที่หมุนๆน่ะขวา
เห็นคนเห็นคนเอ๊ะอาร์ตอ๋ออาร์ตกับพี่วัดเหรอ ไม่ใช่น่าจะเป็นอาร์ตกับพี่วัดได้วิ่งขึ้นดอยไปใช่ปะ
อ่าใช่ใช่
หน้าทึบว่าน้าเล่นไม่ได้
ตรงส่วนปืนไม่เห็นแล้วนะครับ
นั่นไกลๆเนาะไอ้อาร์ตกับนวัดใช่ไหมซ้ายมือนู่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ มีสามคนผมพี่เกม
อีพอมเลย
เมื่อกี้มันอยู่หน้าเราพี่ประมาณ เอส ร้อยห้าสิบเนี่ย
ระวังนะตรงนั้นพุ่มเยอะด้วย
ใช่พุ่มมันเยอะมาทางนี้มุมมัน
ให้เกมเน็ตไล่ปะล่ะ
ผมผมผมขอเก็บไอ้นี่หน่อยนะ
ไอ้บี้
เก็บซอมบี้ตัวนี้ผมหน่อย
ให้เกมเน็ตไล่เปล่า
ลองดูครับ
เดี๋ยวดูข้างหลังทิศเอ็นดิ มีคนอ้อมไหม ลองโดนอ้อมกันด้วยเด้อ
ทิศเอ็นโนตอยู่ทิศเอ็นโนตอยู่
ว่ามาตรงตรงตรงปั๊ม
เสียงระเบิด
เกมเน็ตไล่เกมเน็ตไล่
โอเคโอเค
ให้เปิดประตูอ่ะ
เขาอยู่ทิศเอ็น
ให้เปิดประตู
ประตูอะไร
พี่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 
อยู่ในมินิมาร์ทไง
พี่พี่พี่ พี่เปิด
ไอ้บี้เคลียร์
ใครยิงอ่ะ
ยิงอะไร
ลุกมันลุกมันลุกมันลุก วิ่ง
ไม่ตรงไหน
วิ่งไปทางทิศเอสวิ่งไปทางทิศเอส
อ่ะเห็นแล้ว
มองไม่เห็นเลย
เนินมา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 เนิน
เห็นแล้วมันยืนส่องวะ
เนินไหน
มันยิงพี่มันยิงพี่มันยิงพี่แต่ไม่โดน
เอ้ยอ้ำใกล้ๆเลยนี่ว่ะ
ผมไม่เห็นเลยเนี่ยไม่เห็นตัวเลยใครเลย
นั่นนะ
อ่าพี่เกมเห็นหินหินใหญ่ๆตรงทิศเอสไหมพี่
อ่าเห็นครับ
อ่าน่าใช่ครับหินใหญ่ๆเล็กๆตรงนั้นพุ่มไม้ตรงนั้นเลย
เห็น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 ตัวเห็นตัว
อ่าโอเคเห็นตัวยิงเลยจ้ะ
แต่มันผมเข้าพุ่มไม้
เน็ต
อ่าโอเคตรงเน็ตใช่ แต่แถวเน็ตเลยครับ
มันใช่ไหม
ตอนนี้ไม่เห็นตัวแล้ว
แต่มันเข้าป่ามันเข้าป่านะ
มันเดี๋ยวไว้ตรงนั้นแหละ
เอ็ม หนึ่ง ตัว M เอ็ม วัน ชื่อ เอ็ม วัน
โอเค
แตกแล้วแตกแล้วพี่แตกแล้ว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 
อันนั้นกระโดดดิ
ผมผมผมอันนี้ผมโดดตรงนี้นะ
โอเคโอเคไม่เกือบไปเกือบยิงอาร์ต
อาร์ตวะไปไปบ้าง
สุดยอด
อุ้ยโดนใครยิงใครยิงใครยิง
โดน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 อีกแค่
โดนจากไหน
เสียงบาเลตอะเสียงบาเลตอะ
ไม่รู้ไม่รู้โอ้โห
เขา
เสียงจากในป่า
เขา
เขาอะ
ขอทิศเอสขอทิศเอส
จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้ว
เสียงบาเลต
อะเข้าเข้าซุปเปอร์ไปก่อนหมอบก่อน
ไม่ได้พี่ผมบั๊กทำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยมีมีคนมีคนเยี่ยมหลัง
ตายแล้วเบบี้
เอ้า
โดนเหรอ
ไอ้เหี้ยโอ๊ตโอ๊ตแรกกับ เอ็ม หนึ่ง โอ๊ตแรกกับ เอ็ม หนึ่ง โดดเกิดเซกเตอร์
เบบี้ไซส์
ผมเห็นตัวป่ะ
มันเห็นจุดรถแล้ว
อย่าอยู่ใกล้รถมากนะใครใครย่ออยู่ตอนนี้ใครย่อหมอน็อกนวัดใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่มันยิงเฉียวเข้ามา
ใจเย็นใจเย็นต้องหาตำแหน่งคนยิงว่างก่อนเนี่ยตัวเนี้ยเส้นหนามเนี่ย
ตอนนี้เราแยกทีมกันแล้วนะครับ
ใช่มันบั๊ก
เป็นชุดคุ้มกันรถกับชุด
เปอร์
กู้ศพนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชุดคุ้มกันรถครับกำลัง
มันจะยิงจากว่างจากข้างหลังข้างหน้าได้ปะเปอร์
ข้างหน้าพี่ฝั่งฝั่งไอ้ปั๊มน้ำมัน
เสียงออกมาตรงตรง เอส อี ตรง S ครับประมาณตรงกลางที่เสียงอะ
ตรงกลางตรงไหนปืน
ตรงกลาง
เขากลางเนี่ยนะ
S E ครับ S E S
S E
โอ้โหบ้านมันอยู่บนปั๊มน้ำมันเลย
อยู่หลังปั๊มเหรอ
ตรงไหน
บนเขาอะพี่ที่ผมบอกอะ
เขาสูงอะนะ
พี่
พี่ยิงพี่ยิง
เขากังหันนะเขากังหันนะ
ใช่ติดกลาง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ชื่ออะไรพี่
เอ่อมาติส
เฮ้ยเห็นกี่ตัว
เห็นตัวเดียว
เอกระวังหลังเราด้วยนะ
เมื่อกี้ยิงไปทางที่ W
น่าเสียงบนเขาปะวะคือ
แม่งหมอบอยู่ข้างรถไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่เกศพี่พี่ยิงโดนผมพี่
อ๋อเหรอไม่แต่มันตายแล้วนะ
ใช่ใช่มันตายแล้วพี่มันตายแล้วมันตายแล้วเจอพี่ยิงโดนผม วิ่งไล่มากันท่าอยู่สะพานก็ได้พี่ถ้าไม่นั้น
ไม่ได้เลยพี่อยู่ชิดชิดตัวมันเลย
ปั๊มอยู่ไกลวะ
ไม่หรอกถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะเพราะระวังมันไปอ้อมหลังอีกเหมือนเดิมอะ
ไม่ได้ก็ถอยนะถอยจะเสีย
ใช่เพราะมันกระจายกันอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ต้องเสีย
จะได้
น้อยกว่าวิ่งถอยไปเลยพี่
ให้ผมวิ่งล่อไม่ไว้
อาวุธมีอะไรบ้างที่ว่าเสียไปตอนเนี้ย
ไม่มีใครเสีย
เออดูกระเป๋าผมอะกระเป๋าผมอยู่ตรงห้องน้ำอะมีไหมไว้
มันเอาไปหมดแล้วเอาไปหมด
มีได้ เอ็ม สิบหก มาก็บอกได้เมื่อกี้ได้จากศพ
ได้แล้วก็มี เค เจ็ดสี่ มาก็
เอกเอกมาต้นนี้มันต้องตรงปืนอีก
เนี่ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะ
ผมจะคานไปใกล้มันนะ
แล้วมันปืนกลเนี่ยเด็กประเด็นนะ
กลัวโดนสไนข้างบนเขาเอ้ย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วมันยิงแล้ว
ยิงมันยิงผมแต่ไม่โดนโอ้ยคอรอบนี้โดนแล้ววะ
ยิงใครอ่ะ
ยิงผมโดนแล้ว
ยิงมันยิงมันยิง
ตายแล้วผม
เห็นดี
เบบี้ไซส์
สวยไอตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม
บอดี้ชิดเอกเลยเนี่ย
นี่ถ้าผมปิดเร็วขนาดนั้นนะ มันวิ่งข้ามไปใช่ไหม
เออมันวิ่งข้าม
มันมีคนนะนะ
แสดงว่ามันมาจากทางที่
ตัวปืนตัวปืนเห็นไหมตอนนี้
เมื่อกี้มันยิงผมอยู่
ปืนตัวปืนเห็นไหม
เจอวัวเอ้ยเจอนั่นเหรอ กวาง
รอเลยน็อต
ตอนนี้เราก็ถอนกำลังกลับไปที่สะพานแล้วนะครับ
มาอยู่ริมทะเลนี่ใส่เสื้อแขนยาวไม่ค่อยได้เลยพี่
ร้อน
ร้อนจัด
แทนที่จะมีลมนะ น้ำนี่นิ่งกิ๊บเลยอ่ะ
โอ้ย
ตรงไหน
ยิงผมยิงผมยิงผมโอ้โหล่วงเลย เอ็ม หนึ่ง
นั่นแหละมันอยู่ตรงคอสะพาน
ก็นั่นแหละพี่นั่นแหละตรงนั้นเลย
โอเคครับวันนี้ผมก็ล่วงไปสองรอบนะครับตอนนี้ผมกู้ศพรอบที่สองได้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยมีคนขับรถมามีคนขับรถมา
ไหน
ตรงเกมตรงเกมตรงชื่อเกม
ลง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 
ลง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 
ผมไม่ทัน
เอ้ยฝั่งฝั่งตรงข้าม
ขับก่อนเลย
ฝั่งอาร์ตด้วยดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย
ตายหนึ่งเฮ้ยเจเจวีเจวีเจวี
ตายตาย
ระเบิดแล้วน่ะ
อัมโซดาอัมโซดาตาย
ตายตาย
ทั้งหมดทั้งหมดได้เล่นได้เล่นสวยสวย
ยิงรถจะระเบิด
เฮ้ยรถระเบิดไม่ยิงนะไม่ยิงนะเดี๋ยวเอารถคันนี้ลงไป
เห็นคุณเอ็มจอดหน้าประตูเนี่ย
เอาเหรอเหรอมันแหลกเลย
ใช่มันแหลกแหลกมาก
อ่าเอ้ยระวังระวังเก็บ โอเคโอเคครับ อ่าลงเลย